ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
นางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะทั้งโรงเรียนโดยมีผู้แทนจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สี่สิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสองร่วมเป็นเกียรติและมีพระศรีรัตนวิมลรองเจ้าวาดวัดชนะสงครามกรุงเทพประธานกรรมการตัดสินและคณะกรรมการระดับประเทศเป็นผู้ประเมินการตัดสินทั้งนี้นักเรียนโรงเรียนเมตตาวิทยาอำเภอหล่มสักเป็นตัวแทนของจังหวัดเพชรบูรณ์และตัวแทนระดับภาคคณะสงฆ์ภาคสี่ทั้งในระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาเพื่อเข้าร่วมการประกวดระดับประเทศเพื่อเป็นต้นแบบของการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะทั้งโรงเรียนทั้งนี้เนื่องจากกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้มีการจัดประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภททีมโรงเรียนโดยมีวัตถุประสงค์ครับเพื่อส่งเสริมให้สถานศึกษาจัดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะพร้อมกันทั้งโรงเรียนในรูปแบบที่ถูกต้องและเพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมร่วมกันรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีตามแบบอย่างวัฒนธรรมชาวพุทธเป็นการขยายผลและต่อยอดโครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะโดยโรงเรียนที่ชนะการประกวดระดับประเทศนั้นจะได้รับโล่รางวัลพระราชทานในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
จินตรามาละดา
เพราะที่ผ่านมากว่าจะได้มาถึงวันนี้ จินเองก็กว่าจะก้าวผ่านมันมาได้ มันก็มีอุปสรรค เราต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้
สมที่ดีในสมพลัสอร่อยจริงนะสมพลัสดื่มเลยนะสมพลัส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 สมพลัส สมพลัส สมพลัสสมสมสมพลัสเขาแรงจริงๆบ่ต้องเว้ามากมายเมื่อพี่อ่อนล้าสมพลัสดูแลสบายงานหนักแค่ไหนก็สู้ได้บ่ถอย ไม่ใช่ช้าแววตาสดใส ไม่ซึมเศร้ามีแต่หัวไวไวแรงดีมากมา เสริมพลัสได้เด้อ เสริมแรงดีเสริมพลัสสิแรงดีแท้ สายตาสมองสดใสว่าว่า เหนื่อยแค่ไหนก็สู้ได้เสมอ มาเด้ออายเด้อมีสมพลัสไว้คู่กาย ต้องฝ่าฟันชีวิตมากมาย สู้ไม่เคยตายใจไม่เคยลา จะล้มกี่ครั้งยังมีแรงลุกขึ้นมา ก็สมพลัสดูแลดีหนักหนา อายุวัฒนะ พวกเรามาดื่มสมพลัสกัน สมที่ดีในสมพลัสอร่อยจริงนะสมพลัสดื่มเลยนะสมพลัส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 สมพลัส สมพลัส สมพลัสสมสมสมพลัส ต้องสมพลัส